เอาเลยนะ บ้านเราตำรวจเยอะ
ใช่
<laughs> พระสงฆ์เนี่ยเขาบอกให้รัตนาใจเย็นๆใช่ไหม
อืม
ทำไมเขาต้องให้ใจเย็นๆนะ
เออเขาจัดการบ้านหนูหนูเองเขาไม่ได้ให้หนูใจเย็น
อ๋อให้ใจเย็น
เขารู้วิถีชีวิต
อ๋อ
เขาว่าใครใครว่าอะไรรัตนาเดี๋ยวก็จะจัดการให้ใช่ไหม
ใช่เราเป็นพยาบาล
โอเค วันนี้นะครับเรากินข้าวแบบสไตล์คนรวยเขากินกันนะครับนี่ อาหารของเราก็มีแค่ไข่ชะอมนะฮะ แล้วก็ น้ำพริกมะม่วง นี่แล้วก็ ผักบุ้งนา แต่ป้ารัตนาเนี่ยน่าจะน่าจะกินได้อย่างเดียว คือไข่ชะอม นี่นี่คนรวยเขากินข้าวกันแบบนี้นะฮะ
อืม
เข้าใจไหมฮะ ป้า
ฮะ
เรารวยใช่ไหม
อืม
เรารวยใช่ไหม
ใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม
ลุงก็ตอบไม่ได้นะ
อามเอาเลยอามกินผักบุ้งไปไหม
ชีวิตจริงบ้านเราอะนะ
ผักบุ้งกินกับน้ำพริกอร่อยมากเลย
ตำรวจเยอะ
นี่นะฮะ คนรวยเขากินข้าวก่อนนะ กินไข่ชะอมขยำข้าว นี่นี่ อามกินได้เลย อร่อยมากนะครับทุกคน เมนูนี้ ผักบุ้งก็คือไม่ต้องไปซื้อตลาดด้วย ขึ้นตามคันนา เขาเรียกว่าผักบุ้งนาแต่ผักบุ้งนี่บอกก่อนนะฮะ กินดิบได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในน้ำมันอยู่ที่บนบก เพราะว่าถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยเสี่ยงมากครับพวกปลิงอ่ะมันชอบวางไข่ ใช่ไหมพอวางไข่ปั๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปใหญ่อยู่ในลำคอเราอะ แต่อันเนี้ยไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นที่แห้งๆนะพอมันเป็นที่แห้งๆปั๊บมันมันก็จะไม่มีปลิง เข้าไปอยู่ครับ อันนี้คือสบายใจได้อ่ะป้า
จ้ะ
ข้าวป้า
อะไรอ่ะพี่กำลัง
พ่อ
นี่นี่
โอเคค่ะ
อืม
นี่ฮะนี่อาม
ไหนอยู่นี่เหรอ
อาม ผักบุ้งกินแบบนี้เอามาสักสองสามยอดแล้วก็พับนี่แบบนี้นะทุกคน
อืม
พับนี่นะครับม้วนนะม้วนให้ดีครับ ม้วน นี่ แต่ถ้าให้ดีนะผมบอกแล้วว่ากินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยต้องใช้มือ อืม นี่นะฮะนี่
พี่ผสมมาให้หนูเหรอ
ผสมมาแล้ว
โอเค
นี่นะฮะ นี่ฮะ ต้องใช้มือเปิบครับนี่ครับนี่ อืม อร่อยมากอ่ะ อืม อืมข้าว อร่อย โอเคป่ะ อร่อยไหม
น้ำมีไหมเนาะ
เป็นไง
มันจิ้มเยอะเกิน
อืม
สักหน่อยก็ดี อืมอืม
โยมมีไม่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 แกงอีกนะ หมู
อืม
อร่อยไหม
อืมเผ็ดมากเลย
ไม่เผ็ดอาม
เอ็งจิ้มเยอะเมื่อกี้มันจิ้มเยอะนี่
อันนี้นะ อามไอโยมหมูคอนโดก็มีนะ แกง
อร่อย
ไม่เผ็ด นี่นะ
อันนี้ผสมมาแล้วใช่ไหมพี่
จ้า
จ้าจ้าจ้า
นี่นะผักบุ้งนาครับทุกคน ใส่ไปนี้เนี่ยก็ได้อามแล้วเราค่อย ตักน้ำพริก นี่ โยไปเอาไอ้นี่มาดิ
อืมอืมอืม
เออแกงไงไปกินแกงกับหมูคอนโด นี่ฟ้าซื้อไว้นี่
เอากินอีกก่อน
ฮะ
เอากิน
ไม่กินเขาไม่กิน นี่นะฮะ เปิบต้องกินเปิบกินน้ำพริกต้องกินกับเปิบนี่ นี่นะ อื
อ๋อ
อร่อยไหมป้า
อืม
อร่อยไหม
อยากกินน้ำมันเนาะ
เก็บหมู
เรากินเป็นไหมผักบุ้งดีมั้ย
กิน
น้ำดูนะ
อ่ามาแล้วน้ำ
แต่ผักบุ้งนี่ปลอดภัยไม่มีปิงครับ เก็บบนบกมา แล้วถ้า
อืม
ผักบุ้งเนี่ย
น้ำอยู่ไหน
ถ้า
น้
ในตู้เย็นนะอาม
ไปไหนวะ
น้ำข้างหลังมีเมื่อกี้ที่ลงมาเนี่ยแววน่ะ
มีขวดนึงตรงนั้น
โอเค
น้ำเนี่ยถ้าผักบุ้งมันอยู่ในน้ำเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ให้กินดิบนะ
จ้าขอบคุณจ้า
ให้ทำให้สุกก่อนเพราะว่าโอกาสที่ปิงมันจะไปวางไข่อะ สูงมาก แต่อันนี้ไม่มี ยกกินน้อยเดียววะยอดเดียวอีกเหรอ สามยอดเลย เอามือจับเลยกูว่า อร่อยจัด นี่นะฮะต้องเปิดฮะต้องเปิด อืม นี่นะฮะนี่กินข้าวแบบคนสมัยเก่าเขาต้องเปิด มามามา อืม
ำอืมอร่อย
ไข่ก็น่าอร่อย อืม บ้าแมงอยู่มั้ง
เจ๊ต้อยเป็นไงบ้าง
ชอบมากเลย
อืม
เป็นไงบ้าง อย่าเพิ่งหลับสิกินก่อน
ก็ไม่ได้หลับเนี่ย
เอาเหรอคิดว่าหลับ
ป้า
แล้วมาตบเรารุนแรง
โอ้โห ตายเลย
ดังเพี้ยเลยเมื่อกี้กูได้ยินดังเพี้ยเลยนะ
โอ้โห
เจ็บพี่วิ่งไม่ดี
โอ้โห จบเลย
บ้านเราตำรวจนอนนอนเต็มเลย
นี่ฮะนี่ครับคำใหญ่ๆ
ตำรวจมาขู่อีกแล้ว
จริงนะชีวิตจริงอ่ะพระจัดสรรจริง
ป้าตบจริง
โอเคผมผมกลัวแล้วเจ๊
เพื่อนพี่โนกทั้งนั้นเลย
อ้าวมันกินกับกินกับข้าวง่ายนะ
กินเกะกินยัง
ง่ายครับ
เจ๊เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
อะไรอื้อ
ถามอะไรล่ะ
อร่อยไหม
อืมก็บอกเนี่ย
บอกว่า
มันเต็มเต็มเต็มปากก็พูดไม่ได้
อ๋อ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
ไม่เคยมีเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่เคยกินเหรอ
อืมเจ๊รู้สึกไม่นั่นหรอก
อืม
แกกินแกกินเผ็ดได้นะ
กินไปได้ปะ เนี่ยโยเอาน้ำเอาน้ำพริกราดกันหรอปะ
แกยังแกยังแกยัง
ไม่นะ
เอาน้ำพริกไหม
ไม่
น้ำแกงไหม ไม่เอา
อืม
หยอดหยอดน้ำปลาหน่อยไหม
เอาผัก เอาผักบุ้งไหม
ต้องค่ะ ไม่ต้องนะ
เอา
อืมบ้านเราตำรวจมานั่งเต็มเลย
อืม อืม
ถือปืนทุกคนเลย
อร่อยมาก
อืม
อามาผมหลับ อร่อย อร่อยดีเว้ยไม่ไม่กินปลา อืม มือกูหมดแล้วเนี่ย เปิดหมดแล้ว ก็มือเลยกู
เอ้ย
ดูนะคำสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว กินผักบุ้งมาหลายยอดแล้ว อืม อืม
กินแบบหมอปลาเลยอ่ะ กินกินแบบหมอปลาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเปิดเปิด
ลอง
เปิดมือ
<coughs> มันต้องลอง
อืมลองลอง
ไม่มีอะไรนั่นแหละ
โอเคเอามือเปิดเอาตัวอันนี้ราดก่อนใส่พริกเปล่า อ่ะโอเคอ่ะ
อืมเออ
ลองกินมือลองกินมือ ย้อนยุคย้อนยุคสมัยกรุงศรี
นี่มันไม่ถนัดเลย
เจ๊ของเจ๊แต่เจ๊ต้อยต้องทันนะเพราะหน้าเจ๊ต้อยเหมือนคนกรุงศรีอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
หน้าโบราณไง
ไม่ต้องพูดอะไรนะ
โอเคโอเค
อ่าลองกินดู
บ้านเราตำรวจเยอะ
โอเคโอ้โหเจ๊ขู่แต่ตำรวจผมก็กลัวไม่กล้ากินข้าวแล้วเนี่ย
ไม่คือมันดูไม่เรียบร้อยไง
ชีวิตชีวิตจริงอ่ะ
อ่า
ลองลอง
อ่ะลอง
พระจัดสรรจริงๆ
ลอง
อืม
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 เป็นไง
สุโขทัยเดี๋ยวจะก้าวเลย
ขี้มือโคตรอร่อยเลย
อร่อย อ่ะพี่เปิดได้ไหม
อ๋อ
มันพี่เปิดได้ไหม เออ
อืม
อืมเจ๊ต้อยซดดังมากเลย
ป้ารัตนา
อือหือ
ป้าเคยกินข้าวกับมือไหม
อืม
แบบเอามือเอาใช้มือกินข้าวป้าเคยไหม
ใช้มือกินข้าวเคยไหม
อืม
ใช้ช้อนอย่างเดียว
ไม่บ้านเราไม่ได้ทำอย่างนั้นกันนะเรียบร้อย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะตำตำรวจมาบ้านกันเยอะทุกวัน
ไม่คนเมื่อก่อนเขาชอบทำแบบนี้ไงเขากินมืออร่อยเจ๊เคยกินไหมมือ
อืม ไม่เคยบ้านเราเรียบร้อย
หมายถึงกินมือเจ้าของอ่ะ
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะ
ตำรวจมากันเยอะทุกวัน
จริงเหรอ
โอ้ยตำรวจขู่กูอีกแล้วกูก็กลัวแย่เลยนะกินข้าวตำรวจอีกแล้ว
อ้าวเรื่องจริงอ่ะ
แล้วเจ๊พอกินข้าวดิเจ๊ตำรวจมาขู่
อ้าว
อืม
เพื่อนพี่โนดน่ะ
รู้แล้วกินข้าวกันก่อนมันตำรวจเลย
โอ้ยมัน
อืมป้ากินข้าวก่อน
ออกคำสั่งอะไรอย่างนี้ล่ะ
อย่าอย่าเพิ่งตำรวจป้า ผมไม่กินข้าวไม่ลงเลยนะ
พระสงฆ์ให้พูดกับเขาเนี่ย
ไอ้ยะประสงค์อีกแล้วหลวงพ่อก็หลวงพ่อก็อีกแล้ว
เฮ้ยเลิกพูดดิผมนี่
นี่แหละพระสงฆ์สั่งไว้เลยแต่เขาเทศในวัด
โลกนะ
ครับ
เอา มา
เอาเอาเอา
อ้าวมึงตักใหม่เหรอข้าวอ่ะ
ไปอย่างเป้าผมเลย
ฮะ
ยัง
ยังไม่เป้าเหรอ
อืม
จริงดิ
มันกินกับอยู่ เอาเอาเลยโชว์ไปเลย
ใช้มือตักไม่ถนัดไง
เออ หัดเปิดบ้าง
พี่ก็จะอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วเจ๊ต้อย
ข้าวมันแย่แล้วล่ะ
เขาโชว์เนี่ยเขาใช้มือกินข้าว
หืม
เขาใช้มือกินข้าวกัน
ไม่หรอก
เราเอาหน้าจุ่มจานโชว์เขาเลยไหม
คุณจะจุ่มไปคนเดียวเลยนะ
อะไรโอเค
บ้านเราตำรวจมากันเยอะทุกวันเลย พระจัดสรรเลย
ไอ้เหี้ยเจ๊โอพระมาขู่ผมอีกเยอะเนี่ย
เพื่อนพี่โนดเนี่ย
ผมก็กินข้าวเจ๊ผมก็กลัวเจ๊เอาพระมาขู่ผมเนี่ยผมกินข้าวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ขู่นะเรื่องจริงพระโดนบันดาลให้พี่โนดนำมาน่ะ
อ๋อ
อามกินข้าวเหมือนคนแก่เลยเคี้ยวแบบบางคนบางคนไม่มีฟันเคี้ยวข้าวอ่ะ
ก็ผมแก่แล้วอ่ะ
มันต้องมันต้องลองให้หมดอยู่นี่
ก็ผมแก่แล้วอ่ะทำไงได้
อืมจะไปพูดตัวเองงั้นสิ
เออ
อายุร้อยอายุร้อยปีแล้ว
เออ
เออจะพูดอย่างนั้นได้ไงเรายังไม่แก่เจ๊ต้อยนี่เจ๊ต้อยนี่แก่ของแท้นี่
อืม
ผมร้อยสิบผมร้อยยี่สิบ
อุ้ย อุ้ย
พูด
ปีแล้ว
บาดใจ
ไปเถอะ พระรู้
เราไม่ต้องอายหรอกเราแก่เจ๊นี่
พระรู้เรื่อง ชีวิตบ้านเราตำรวจมาคุยกันเยอะเลย
ไอ้แกขู่อีกแล้ว
เอาเรื่องจริงอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนพี่โนด
ฮะ
กินข้าวตำรวจมาขู่กันเถอะ
พี่หนูไม่ได้ขู่เลยพูดเราพูดธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่ะหมู โยหมู โอ้เจ็บเข่าเว้ย
กินให้หมดเจ๊
ไม่อิ่มแล้ว
เฮ้ยบาป้ากินได้หมด
โอ้ยหนูอิ่มตึงแล้วเนี่ย
เออต้องกินให้หมด
ไม่หมดละ
นะ
เราเก็บไว้กระพุ้งแก้มก่อนก็ได้ค่อยกินกลางคืน
ขายเอื้องแบบพวงไงควายอ่ะ
เอ้ยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคนก็มายิงโดยอัตโนมัติ
แกขู่
พี่โนดเนี่ยโหคนตำรวจเยอะเลย
รัว เอาข้าวป่ะ
อ่า เจ๊ต้อยกินหมูไหม
ฮะ
เอออันกินได้เว้ย
กินเถอะน้องกินไปเยอะๆเลยเนี่ย
ไปคมอยู่นะ
ครบตั้งนานแล้วทายเรื่อยๆไป
พอแล้ว พอแล้ว
ป้า ป้าบายบายให้หน่อยดิ
จ้ะ
บายบายบอกว่าฝากติดตามด้วย
โอเค เอาฝากติดตาม
ช่องหมอปลาแฟมิลี่
ช่องหมอปลาแฟมิลี่
อ้าวฉุนกินปากฉุนกินปากตัวเอง
อืม อืมโอ๊ย
ไม่ไม่ไม่สบายตัวเนี่ย
กินข้าวไม่ลงเลย
อ๋อ